สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์ การเกษตรครับ นะครับ คลิปนี้นะครับจะพาไปรับชมนี่ครับแปลงอ้อยอ้อยนาได้พี่น้องเด้ออ้อยนานะครับ เป็น อ้อยพันธุ์ขอนแก่นสามนะครับ เป็นคลิปเก่าก่อนที่จะไปสู่แปลงปัจจุบันนะครับแต่ เดี๋ยวเพื่อนที่จำบ่ได้ว่ามันเป็นยังไงได้พี่น้อง บอกความเดิมความเป็นมานะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ เราปลูกเมื่อปีที่แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมาดูว่า ใช้ มันเป็นยังไงนะครับ เครื่องปลูกที่เห็นนี่เป็นเครื่องปลูก แนวตั้งนะครับ เครื่องสับท่อนการปลูกแนวตั้งเป็นเครื่องของเราเองนะครับ ติดกับคูโบต้า เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ พี่ใหญ่นะครับ เด้อพี่น้อง นี่นะภารกิจไถครับภารกิจปลูกจะเป็นของพี่ใหญ่นะครับ ส่วนลากรถเกี่ยวข้าวเนี่ยก็จะเป็นตัว เอ็ม ยู ห้าห้า นะครับ ก็ใช้ต่างภารกิจกันนะครับ
เก้า
เออ
สิบห้าแรงม้า
นะครับ น้องชายครับพยายามครับพยายาม
แบบ คูโบต้าคูโบต้า
ลุงคุณนะครับ ประจำหน่วยรถเดี๋ยวใส่เบิ้งนะครับ ว่าปัจจุบันมันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยเรา เราความเก่าย้อนความหลัง เนี่ยนะครับ เพื่อที่ใช้
พันขอนแก่นขอนแก่นสาม
พันๆก่อนเดี๋ยวจะไปปลูกนะครับ
หาเบิ่งยากเด้รถไถเดินตามเนี่ย ครับก็จะขนขึ้นใส่อย่างนี้แหละนะครับ เออ จะได้ล้างรถเกี่ยวคอครับมันรถสิบล้อป่ะ เออพอดีละอะไรนั่นไง ทรัพย์สมบูรณ์มันยังเกี่ยวอยู่ป่ะ จะได้ทรัพย์สมบูรณ์อีกสักสิบคลิปกับพ่อแห้งอ่ะพ่อละคลิปนี่ โอ้แต่ว่าไปเจอเทียมนี่ซาใจขนาดวะ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์ การเกษตรครับ อันนี้เป็น จะพาไปดูนี่ครับอ้อยนี่ผม น่าจะรอบที่สามแล้วรีวิว อันนี้เขาเอิ้นอ้อยหน้าเด้อพี่น้องเด้อ พันขอนแก่นสาม เดี๋ยวคุณจะของหน้าคุณมาอีกทางหนึ่งพอส่วนเสือเขียวๆคุณ นะครับช่องเราก็จะบรรยายด้วยระบบสองภาษานะครับ <laughs> ถ้าภาษาที่สามอยู่ลูกบ่ลงเสียงให้ภาษาที่สี่กับภาษาลันหน้าที่ปรึกษาของช่องอยู่ไสกับบ่รู้ <laughs> นะครับ อ้อยที่เห็นนี่เขาว่าอ้อยพันธุ์ขอนแก่นสามนะครับมันลงไปบ่ได้พี่น้องมันไข่ เออ อ้อยให้หน้าเดี๋ยวผมมีคลิปเก่าเยอะนะเพราะว่าปลูกหลานสาวมาปลูกบักแตงโม ผสมน้ำ นะครับ มันก็งามอยู่ กับพานอยู่ถือว่าพานอยู่บ่บ่ได้งามเลือดเลย คือ อ้อยคนอื่นเขาเพราะว่าปุ๋ยเรา ก็ตามสภาพนะครับมันก็ไม่ได้ถึง เนี่ยนะครับมันมันอยู่ในหน้าได้พี่น้องเนี่ย นะครับเพราะว่าอ้อยทางอีสานน่ะมันมันบ่คืออ้อยทางนครปฐม เพิ่นใส่พันธุ์อิหยัง อยากไปหามาปลูกคือกันเด้เพราะว่าอ้อยอยู่ในหน้าเนี่ย มันก็สูงอยู่นะครับเมตรหกสิบเมตรเจ็ดสิบแต่ว่า ของเพิ่นน่ะมันบางทีมันสองเมตรกว่าพุ่นเด้ เพราะว่าเขาเขาอ้อยถึงไอ้เขาปุ๋ยเขาถึงครับ เราลองพื้นด้วยขี้ไก่บ้างนะครับ เราจะว่าแปลงข้างบนที่รีวิวมาเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่มันสิจืดได้พี่น้องไอ้มันเป็นไฮหน้ามันก็เลยบางทีมันมันมัน มันบ่มักน้ำ นี่นะครับ พอได้อยู่ แต่ว่ากับบ่ปานใดไอ้หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เอา น้ำหนักก็สิได้อยู่เห็นเห็นเห็นมันเห็นมันน้อยๆรีบๆเป็นน้ำหนักดีเด้นี่ครับ เพราะว่าน้องจะเก็บน้องก็จะสังเกตอยู่ นะครับว่าแปลงในที่เขาขนเข้าไป โรงงานเนี่ยนะครับแต่ว่ามันก็หลายนะใช่ว่าแปลงใดเป็นแปลงใดมันก็บ่ได้จื้อ บ่ได้จื้อนี่คือหมายความว่าไม่ได้จดจำไม่ได้ทำสถิติไว้นะครับ พอได้อยู่พี่น้อง ใส่ปุ๋ยสามเทื่อเทื่อแรกสูตรห้องพื้นนะครับ ห้องพื้นกับสูตรปกติเขาเนี่ยแหละ ครั้งที่สองเมื่อสักสองเดือนสามเดือนก็ สิบหกแปดแปดนะครับใส่ปุ๋ยทิพย์มั่งตอนนั้น มาเด้อปุ๋ยทิพย์สปอนเซอร์ เนี่ยนะครับ มันก็จะรกอยู่อย่างนี้แหละครับเพราะว่ามันจะเป็น ช่วงปลายฤดูกาลแล้วนะครับ ครั้งที่สามนะครับใส่ปุ๋ย หัวท้ายหนักนะครับ ยี่สิบเอ็ดสิบสี่ยี่สิบเอ็ดบ่ ปุ๋ยโรงงานแพงอยู่ได้ไปหน่อยสอบ สอบหนึ่งพันหาที่นี่แหละไปเอามาไปแก่มาครับน้อง ไปแก่นี่คือไปบรรทุกนะครับไปบรรทุกมาจากโรงงาน ก็ไปกับน้องชายนี่แหละครับ ไปบรรทุกปุ๋ย ก็เอามาใส่ นะครับให้มันเจริญเติบโต กับใบมันมันหกอยู่ได้พี่น้องมันเบิ่งยากอยู่เลื่อนมันมันหนา นี่แล้วนะครับ ภาพที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ขณะนี้นะครับเป็นอ้อยพันธุ์ที่เรียกว่าขอนแก่นสามนะครับ เป็นพันธุ์ที่ยอดนิยมในพื้นที่ของอุดรนะครับขอนแก่นหนองบัวลำพูนะครับ ชัยภูมิกับซีเมนจะดอกเมืองน้ำตาล เพิ่นบ่ท่านแน่นนะครับ ใส่ปุ๋ยสามครั้งนะครับ อายุแปดเก้าเดือนแล้วล่ะนะครับ ต้น กุมภาต้น ต้นธันวาเนี่ยนะครับก็จะโรงงานก็จะเริ่มเปิดหีบแล้วนะครับ ก็จะตัด นำส่งโรงงานนะครับ เพื่อหาเงินมาจุนเจือนะครับ <laughs> เนี่ยนะครับ ก็ดู ดูเพื่อเรียนรู้ดูดูเพื่อแบ่งปันกันครับ ปุ๋ยเขาไม่ได้เน้นหลายไปไหนได้บางคนเป็นกระซีหารอบนะครับ เอาสามรอบเนี่ยก็แห้งแล้วล่ะ แล้วก็ไถอยู่นั่นแหละครับ ไถกบเนี่ยไถเบิกเนี่ยใส่รถ รถส้มรถยี่สิบเอ็ดแรงม้านะครับ ช่วยนะครับบางไหนมันล้มเขากับบ่ลงเขากับคนยางเอา นะครับ เพราะว่ามันมันก็ยุ่งอยู่นะครับ ยุ่งหลายเรื่อง นะครับ เอาคิดว่าพานอยู่ดอกพี่น้อง เป็นอ้อยพันธุ์ขอนแก่นสามนะครับ นะครับ เป็นอ้อยนานะครับ มันปลูกในนาครับไม่เป็นยังดอก เขาก็เลยเอื้อนอ้อยนา อาซัมนี่กับพันอยู่ดอก ได้สำเร็จก็เอา ตัดส่งโรงงานเองนะครับ ไม่ได้ขายอ้อยเล็กหรอกครับ เพราะว่าเคยประสบปัญหาแล้วนะครับ มันมีอยู่ปีหนึ่งครับ ออกจากไร่ไม่ได้เลยครับ โรงงานปิดหนีพวกเรานะครับ ก็เสียหายกันเลย อ้อยคาอยู่ที่อยู่ที่ไร่นะครับ ก็ไม่เคยพบเคยเจอเหมือนกันตั้งแต่เกิดมานะครับ อ้อยล้นตลาดนะครับ โรงงานปิดหนีเลย นะครับ มันจะ มันค่ายเลยพี่น้องเลย เอาไปจับนี่ก็ยังค่ายเดี๋ยวผมเปิดกาบมันให้เบิ่ง ส่วนใหญ่เอาบ่ซอกาบดอกพี่น้อง ไปซอเอาที่เดียวตอนตัดเลย นะครับ นี่นะครับ นี่แหละพันธุ์ขอนแก่นสาม กับบ่ใหญ่กันแต่ว่า คนตัดชอบครับ เพราะว่าถ้าใหญ่มากเนี่ยก็ไม่ไหว เขาก็จะไปหาเฉพาะไอ้ ตรงที่มันลำไม่ใหญ่นะครับ จะได้ตัดง่ายๆ จะได้เงินเร็ว มันถึงสามบาทเนี่ยพี่น้องเอ้ย ปีนี้มันจะขึ้นโว้หรอ รายได้จากจากจากอ้อยครึ่งหนึ่งมันหมดไปกับค่าแรงตัดนะครับ ผมถึงบอกว่ามันแซงบ่มีบริษัทคูโบต้าเฮ็ดรถตัดอ้อยให้มันแล้วเนาะ ซื้อรถตัดอ้อยอยู่ดิ แต่ก็ราคาสูงครับ ถ้าไม่คุ้มจริงๆอ้อยไม่เยอะก็ไม่น่าซื้อหรอกครับ คันมือสองก็สามล้านกว่าสามล้านห้านะครับ กว่าจะจบ ถ้าอ้อยไม่ถึงหมื่นตันขึ้นไปนี่ก็ไม่ไม่ไม่น่าเล่นแล้วครับรถตัดอ้อย นะครับไหนจะต้องบริหารคนงานคนขับคนตัดคนขับรถบรรทุกนะครับ แต่ว่ามันกับบริหารได้เยอะพี่น้องครับเอาเฮ็ดเอาเท่าละหน่อยกันเฮ็ด จักหาพันตันสามพันตันเนี่ยเพราะว่ามันก็อยู่ได้ดอกถ้าเขาบ่ปิดหนี้เนาะ แต่ว่าถ้าถ้าทำมันมีรถแล้วมันต้องเป็นหนี้ครับมันสามล้านกว่า ถ้าไม่ซื้อเงินสด ถ้าไม่มีทุนเดิมจากพ่อแม่มาเนี่ยมันก็ลำบากนะครับ ถ้ามาเริ่มใหม่ก็ลำบาก ก็จะมาบ่นๆให้ฟังครับเรื่องรถตัดอ้อยครับ ก็คลิปนี้นะครับ นำพามารับชมอ้อยพันธุ์ขอนแก่นสามนะครับแปดเก้าเดือนแล้วล่ะครับ จะครบขวบแล้วก็รอที่จะตัดส่งโรงงานนะครับ สรุปใส่ปุ๋ยสามครั้งนะครับ สามรอบนะครับ จะเปลืองกว่ามันสำปะหลังหน่อยนะครับ ก็คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ